ขึ้นต้น Day 25 ก็ตรงกับวันที่ 13 กันยายน ช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นของ Istanbul part 2 เป็นช่วงที่เราจะเน้นการนั่งเรือเป็นหลักเลย
อ้าวก็เราอยู่ข้างนอกอ่ะ
วันนี้เราจะนั่งเรือช่องแคบบอสฟอรัส part ที่ 1 คือมันไกลไง แล้วก็เวลารอบเรือมันก็น้อยก็เลยจะต้องมีการนั่ง 2 รอบ ทีนี้เมื่อกี้เนี่ยเราก็ยืนพูดอยู่ตรงสถานีเอมิโนนูเนี่ยนะ ที่นี่ไม่ว่าไปที่ไหนของประเทศเนี่ยเขาก็เหมือนกันหมดเลย ก็คือภายในสถานีเนี่ยต่อให้เป็นรถรางก็ตามเนี่ยนะ no photo no video คือเขาห้ามถ่าย ซึ่งไม่รู้จะห้ามไปทำไมนะ ตรงทางเนี้ย
ข้างนอกได้
ข้างนอกได้เขาบอกเพราะใน station ห้ามถ่าย คือเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เหยียบสนามบินแล้ว ใน Istanbul ในเมืองอะไรอังคาราหรือเมืองอื่นๆ ทุกเมืองเลยอ่ะถ่ายในสถานีอิสเมียก็ด้วยอะไรเนี่ยเขาก็คือไม่ให้ถ่าย ไม่รู้ทำไมจะเก็บเป็นความลับอะไรกันนักหนานะไกลแค่ที่ขึ้นรถเนี่ย แต่ว่านอกประตูได้ <laughs> ก็คนเดิมก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยที่ขึ้นรถรางของป้ายเอมิโนนุคืออยู่ตรงนี้
ยืน
คือท่าเรือเนี่ยนะคือเราถ่ายข้างหลัง gate เนี่ยไม่ได้ แต่พอเราเดินออกมานอก gate ปุ๊บได้ เพราะว่าคนเดิมที่ห้ามเราเนี่ยเขาก็เดินออกมาคุยกับผู้โดยสารคนอื่นเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> คือแปลกนะแค่เดินผ่านประตูมาถ่ายได้ แล้วก็ท่าเรือก็คือไปทางนั้น เราเคยมาแล้วแต่ยังไม่เคยสำรวจให้ละเอียด ทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นเรือที่ล่องช่องแคบบอสฟอรัสแล้วก็จะมีตารางเวลาเรือแปะเอาไว้
เพื่อนๆ คะ ตอนนี้เริ่มจะโมโหแล้ว ถ้าซีซั่นนี้เนี่ย ข้อมูลไม่เยอะเนี่ย ไม่ต้องมาด่าGoNoGuide นะคะ ไปด่าเจ้าหน้าที่ที่แค่ถ่ายตารางยังไม่ได้เลย ป้ายมันก็ยังไม่ได้ กลัวอะไรนักหนาก็ไม่รู้
มันไม่ใช่แค่เฉพาะ Istanbul นะ เมื่อวานอังคาราเนี่ยอนุสรณ์ของอาตาเติร์กเนี่ยถ่ายให้เห็นตัวตึก เขาก็ยังมาห้ามเลย เหมือนแบบว่าเอะอะไรก็ห้ามไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้จะให้ระแวงเอาเป็นว่าไอ้พวกสถานีทั้งหลายเนี่ยรถไฟเรืออะไรพวกเนี้ยข้างในเนี่ยห้ามหมด หรือแบบแม้กระทั่งบางทีขอบๆก็ห้ามเลย
ถ้าคุณจะห้ามนะ คุณก็แปะป้ายไว้ดิ แปะไว้เลยตัวใหญ่ๆว่าห้ามถ่าย
เออ ไม่แปะป้ายเอาไว้อะใครจะไปรู้ใช่ไหมกะจะพูด history ของหลุมฝังศพอาตาเติร์กเป็นฉากประกอบซะหน่อยก็แห้วเขาไม่ให้ถ่าย ปกติเราเคยมีวิวสวยๆประกอบนะเวลาเราพูด history อะ ข้างหลังออฟทางนั้นนะก็คือรถรางแล้วเราเข้าข้ามถนนมา แล้วเราก็เจออันนี้เรียกว่าท่าตรงกลางก็คือไป อุสกุดาแล้วก็บอสฟอรัสด้วยตัวเอง
ตรงที่มีคนจิ้มเยอะๆ แสดงว่ามีคนไปเยอะ เนี่ยดูดิ จิ้มจนล่องหมดแล้วอ่ะ มีขายชาขายน้ำส้มบนเรือด้วยนะ แต่ราคาแพงนะ น้ำส้ม4ชาเท่าไหร่ไม่รู้
ที่อยู่ด้านหลังก็คือสะพานบอสฟอรัสบริดจ์ ตอนนี้เราก็ลงจากเรือมาที่ท่าชื่อว่าอานาวุธคอย
ค่อย
คอยก็ได้อานาวุธคอย ทำไมต้องมาลงท่านี้เพราะว่าจะมาต่อเรือไปลงอานาโดลูฮิซาลึคือมันไม่มีเรือตรงนะนี่คือท่าที่เราอยู่ในแถบแดงๆนี้เสร็จแล้วก็ต้องมาลงอันนี้ ดูยังไงก็ถูกกว่าซื้อทัวร์แล้วก็เหมาะกับคนที่ต้องการจะ explore เองคือมีเวลาว่างมากก็ว่างั้นเถอะ
เห็นเขากดรหัสจากแอปอะ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวจนกระทั่งต้องถอดใส่เสื้อกันเลย หรือว่าไอ้คำพูดแบบนี้คือร้านยา
เอ็กซาเน่เนี่ยเนอะ ไปหายากินก่อน สตีเฟนเลยเนี่ย
ไม่รู้สเต็ปซิลอ่ะไม่ใช่มั้ง
คล้ายๆสเต็ปซิลอ่ะ25 TL ก็ประมาณ 120 150
25 TL เม็ดละ9 บาทกว่าเพื่อให้หายเร็วที่สุด
<laughs> ให้หายแล้ว
นี่หายแล้วเสียตังค์เลยหายเลย
<laughs> กีซื้อกล้วยมาลูกเท่าไหร่อ่ะ
ลูกละ1 ลีลา
แถวนี้มีขายผลไม้เยอะเนอะ นี่มีร้านขายยาไม่เคยสังเกตเลย
เรามัวแต่ดูคำว่า อะไรนะ
อโพเทคี
มัวแต่ดูหาแต่คำว่าขี้อยู่
บ้านแถวนี้เหมือนยุโรปเลยแถวนี้นะมีขายพวกร้านผลไม้เยอะมากแต่ร้านขายอาหารอ่ะพวกเคบับข้าวราดแกงนี่ไม่มีเลยทำไมมีติดลูกตานี่ด้วย14 บาทเย็นๆไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แต่กินได้
ใช้ได้ ลูกละ2.50 บาท
กล้วยลูกละ6 บาท
กล้วยหวานอร่อยด้วย
ส้มตุรกีนี่แปลกนะไม่มีเม็ดลูกละ2 บาท
ท่าเรืออาณาวุธคอย
คงจะเป็นเรือลำที่กำลังวิ่งเข้ามานี้แหละ
ตอนนี้อยู่ท่าเรือบีเบก ทางซ้ายนี้ก็คือ Rumeli Hisarı คือป้อมปราการฝั่งยุโรป แล้วก็สะพานนี้ก็คือสะพานซุลตันเมเมตแล้วก็ทางด้านซ้ายก็คือที่ที่เราจะต้องไปลงก็คืออานาโดลูฮิซาลึ
อันมันซ้ายตรงไหนวะ อันนี้มันขวา
นะ
อันนี้มันซ้ายไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ท่าเรือนี้แล้วอานาโดลูฮิซาลึรอบที่เราจะต้องขึ้นกลับก็คือ 4:30 ทำไมมันต้องเว้นตั้งนานด้วยวะ ปรากฏว่า mission แรก Anatolian Fortress fail เพราะว่าหาที่ขึ้นไม่ได้
แสดงว่า fortress อันนี้เขาไม่ให้ขึ้น ดูสิ ดูทางขึ้นสิ เฮ้ย มันหายใจด้วยอ่ะ ไม่ใช่พรมใช่ไหมสิงโตหรือหมาอุ้ยมัน
ลอง ไปเหยียบเท้าเลยจะได้รู้
ลองไปเช็ดดูดิ
เฮ้ย จริงๆอ่ะที่เที่ยวหลักของเราในวันนี้คือ Rumeli Hisarı ก็คือป้อมปราการที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามซึ่งใหญ่โตดูจากเป็นที่เราคิดว่าจะเดินจากฝั่งเนี้ยข้ามสะพานซุลตันเมเมตไปปรากฏว่าพอมาถึงที่จริงปุ๊บสะพานนั้นโคตรสูงเลยมองไม่เห็นทางขึ้นเลยทีนี้เลยลงมาปราสาทก่อนแต่ว่าพอมองจากฝั่งตรงข้ามแล้วโอ้โหอยู่ใกล้กันแค่นี้ทำไมไม่มีเรือข้ามไป
ก็นี่ไงท่าเรือ
ไปเปล่า
อ่ะมีคนอยู่ด้วย เดี๋ยวเขามาไล่เราเองแหละเราเดินเดินไปเถอะเดี๋ยวเขามาไล่เราเองถามเขาไหมตอนแรกนึกว่านั่งหลับนั่งส่ง message เนี่ยแต่ดูท่าทางแล้วไม่น่ามีได้ไหนท่าเรืออยู่ไหน นี่ใช่ไหม ตารางก็ไม่มีคงไม่ใช่แล้วล่ะ
ที่วางอยู่ข้างๆนั้นคือยกเลิกแล้วหรือเปล่า
Sorry the boat to the castle ฮอปอะอย่างนี้ทุกทีเลยชอบมาทำอะไรรีบๆอะแล้วนี่ให้วิ่งอีก13นาทีเพื่อที่จะไป นั่งเรือกลับไปที่เดิม13นาที500เมตร จะทันหรือไม่ แล้วทำไมต้องมาทรมานคนกันแบบนี้เลยไม่สบายก็ไม่สบาย
มาดูว่าวันนี้เราจะไป Rumeli Hisarı ได้หรือไม่
อ๋อนึกว่าอัตโนมัติ ที่แท้อัตโนมือนี่เอง
อิสเคเล่เนี่ยแปลว่าท่าเรือนะ ดูตรงป้ายนั่นแหละเบเบกอิสเคเล่ ก็คือท่าเรือเบเบกตอนนี้เราอยู่ตรงอันนี้เบเบกแล้วเราจะต้องขึ้นเรือรอบกลับก็คือ 4:40 ไปลงท่านี้อานาวุธคอย แล้วก็ต่อเรืออีกรอบหนึ่งเพื่อกลับไปเอมิโนนุ
มันเป็นสัญลักษณ์หมาดุนะ จะเข้าเหรอ
มันลองใจกันหรือเปล่า
ลองใจงั้นตัวเองไปลองก่อนปะ ไหนหมาไม่เห็นมีเลย
นี่ไงหมา
ดุมาก
ไหนลองเดินผ่านดู
มันหลับอยู่ <laughs> เรือพวกนี้เขาเป็นเรือเช่าไปส่วนตัวเนาะ มีโต๊ะอยู่ข้างนอก มีโซฟา มีที่นั่งจิบชา ไม่ใช่ดูผู้คนนะ ดูนก ดูปลา
ดูน้ำ จำชื่อบริษัทได้นี่น่าจะเป็นเรือทัวร์บอสฟอรัส แบบสั้นน่ะ15 ลีลาเนี่ย
อันไหนอันเนี้ยเหรอ
ไอตูโยเนี่ย15 ลีลาวิ่งมาถึงตรงเนี้ยไอ อานาโดลูฮิซาลือเนี่ยแล้วก็วนกลับเพื่อนๆคงจะโชคดีกว่าเราแล้วล่ะเพราะกว่าเพื่อนๆจะดูวิดีโอนี้เสร็จแล้วมาเนี่ยนะตรงนี้คงมีรถไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยทำไมไม่สร้างให้เสร็จตอนเรามาตื่นเต้นมากเรามาถึงแล้ว Rumeli Hisarı ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของเราในวันนี้ตอนแรกเกือบนึกว่าจะมาไม่ได้ซะแล้วและคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้าอย่างแน่นอนหวังว่าจะไม่ทำให้ผิดหวัง ในที่สุดก็เข้าสู่ประตูหอคอยที่สูงที่สุดจนได้ The Bastion and Tower ป้อมเนี่ยเหมือนเป็นป้อมที่ทหารของออตโตมันเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไว้ดักยิงเรือคือถัดจากไอช่องแคบบอสฟอรัสไปก็ทะเลดำใช่ไหมแล้วประเทศที่อยู่รอบๆทะเลดำเนี่ยมันไม่มีทางออกทะเลฉะนั้นก็คือมีทางเดียวที่จะออกทะเลได้ก็คือต้องมาออกทางนี้ทหารออตโตมันก็คือจะตัดเสบียงของอาณาจักรไบเซนไทน์ไงคือตอนนั้นยังตีคอนสแตนติโนเปิลหรือ Istanbul ในปัจจุบันไม่แตกฉะนั้นก็เลยใช้วิธีตัดกำลังซะเลยคอนสแตนติโนเปิลก็เสบียงก็ล่อยหลอลงไปเรื่อยๆแล้วก็กำลังหลักก็เข้าตีไปเรื่อยๆแล้วก็ทางนี้เขาก็ซุ่มยิงเรือที่จะผ่านฉะนั้นคอนสแตนติโนเปิลก็โดนตัดขาดจากโลกภายนอก
เหยื่อหลายคน มาติดกับ มาถึงแล้วก็บอกว่าอ้าวมีแค่นี้เหรอ มายืนตรงนี้เดี๋ยวก็เหยียบหรอกเกือบเหยียบไปแล้วเนี่ยเจอตัวเล็กเนี่ย ไม่มีอะไรแค่นี้เหรอ เขาหลอกให้เราเข้ามาทำไม ว่าแต่เขามีคนมาเฝ้าทำไมกลัวอะไรหายเหรอกลัวคนปีน
สรุปว่า Rumeli Hisarı ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เหตุผลเพราะว่าไม่สามารถขึ้นไปถึงจุดชมวิวด้านบนสุดได้ ก็ไม่แนะนำให้มา ค่าเข้าคนละ10 ลีราเข้าไปก็มีห้องน้ำให้เข้าฟรี สงสัยแลกกับการที่ไม่ค่อยมีอะไร ก็คือเป็นมันเราก็เดินขึ้นไปก็เป็นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆคือมันมีหลายจุดแต่ทุกจุดจะเหมือนกันก็คือ Tower and Bastion is not allowed แล้วก็จะปิดเอาไว้ มีที่หนึ่งปิดเอาไว้ไม่ให้ขึ้น อีกที่หนึ่งก็ไม่รู้ทางขึ้นอยู่ไหน แต่ว่าก็เห็นอยู่แหละว่าก่อนเข้าว่ามันเป็นหอคอย
เรามีจุดเด่นอะไรที่นี่
จุดเด่นน่าจะเป็นที่เราดูมันจากข้างนอกซะมากกว่า ว่ามันดูยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็คิดเอาเองว่าจะสามารถขึ้นไปถึงบนหอคอยเพื่อจะถ่ายวิวของช่องแคบบอสฟอรัสจากที่สูงได้ ผลปรากฏว่า ขึ้นไม่ได้ ผิดหวังอย่างแรงอุตส่าห์ทุ่มเทที่จะมาแถวนี้ก็เพราะว่าจะขึ้นที่นี่กลับกลายเป็นว่าไม่ยอมให้ขึ้น tower ซะงั้น ต่อให้ราคาถูกก็ตามเนี่ยแต่เราต้องทุ่มเทมาตั้งไกลก็สรุปว่าการล่องเรือบอสฟอรัสก็ล่องเป็นทัวร์น่าจะดีกว่า ถ้าไม่ได้แบบมาอยาก explore แบบพวกเราซึ่งพวกเราก็แค่อยากจะมาชมวิวช่องแคบบอสฟอรัสจากที่สูง แต่ซึ่งก็กลายเป็นว่าไม่มีจุดให้พวกเราขึ้นซะงั้น ต้องลองดูว่าพรุ่งนี้ ที่ไปอนาโดลูคาวากิเนี่ยจะมีให้ขึ้นหรือเปล่า
นี่คือทางเข้าเหรอแล้วคนเดินไม่มีเหรอคือเขาให้แต่รถเข้าใช่ไหมเขาไม่ได้ให้คนเดินเข้าไหนทางเดินอยู่ไหน อันนี้ก็กั้นอันนี้ทางเดินรถ ร้านนั้นล่ะร้านก็รถ แล้วเขาคือเขาไม่ให้คนเดินเข้าเลย
เราไม่คิดว่าจะมีคนบ้าเดินมา
For eat
Yes, eating.
not for sale
I'm making in the home cooking this
เอา <laughs> โอ
with my life, my wife.
้
It's very delicious.
delicious
Yeah,
with lemon
with lemon. Yes,
lemon <laughs> yes
in Turkey it's famous.
yes very famous
Yes, very famous. But this is best quality in this Bosporus area. The shell is the best quality.
best quality
Yes, he's now live.
life
Yes, I am putting in the water. It is in life.
อ๋อ
After.
คือเขามาตกปลากันเล่นๆหรือเปล่า เพราะดูดิ เขาไม่เห็นมีตะกร้าปลาเลยล่ะ นี่ปลานี่ปลาตะกร้าปลา ไหนไม่เห็นมีปลาเลย
โอ้ยายตกปลาทั้งสองคนเนี่ย
เขาต้องเป็นการละเล่นนั่นแหละ
ไม่รู้ยายหรือเปล่าเรียกยายไปก่อนเพราะดูจากชุด
ตกเสร็จปุ๊บ ถ้าสมมติว่าได้ก็คือปล่อยไง แต่สงสารปลาเนาะ มาตกกันเป็นเล่นๆเป็นชีวิตปลาเนาะ
ตอนมาเที่ยวนี้ก็งงๆว่าประเทศติดทะเลแต่กลับไม่ค่อยมีขายปลาดูคนที่ตกปลาแล้วก็เลยอ๋อก็เขามาตกกินกันเองไงก็เลยไม่ค่อยมีขายปลา
ตกกินกันเองมันก็ได้แค่ไม่กี่ตัวหรอกมันอย่างน้อยมันก็ต้องมีขายบ้างมีเมนูปลาก็มีแต่มันแพงไงเราเลยไม่มองไง
ทั้งที่ติดทะเลแท้ๆ
เมื่อกี้เนี้ยเราเห็นเขาถือเบ็ดแล้วก็ถือเอ็กตะก้าเราก็อยากรู้ไงว่าวันนี้เขาได้ปลาหรือเปล่าเราก็เลยไปด้อมๆมองๆเหมือนไหนมีปลาเปล่าเขาก็ถือเบ็ดมาแล้วเขาก็มองมาสิมาสิมาถ่ายรูปสิมันถ่ายรูปสิฮะถ่ายรูปแล้วจะเก็บตังค์เราเปล่าวะ ประมาณว่าถ่ายรูปเสร็จปุ๊บ1 ลีลา2 ลีลา10 ลีลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ๊ะ เขามาสิมาสิมาถ่ายรูปสิก็ถ่ายไม่มีอะไรก็จบก็ถามว่าได้ปลาหรือเปล่าวันนี้ไม่ คือพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไงไม่โอ้ย ไม่ได้ today no tomorrow yesterday no no no
No.
โยกโยกโยกคือเรายังหาคนพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ที่แบบตอบคำถามเราได้อะว่าตกลงแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขามาตกปลาน่ะเขามาตกปลาเพื่อกินตกปลาเพื่ออะไรทั้งๆที่แต่ละคนเนี่ยไม่มีปลาเลยนะ
เดาว่าเป็นงานอดิเรก
คือไม่มีปลาเนี่ยมันก็รู้สึกแปลกๆอยู่แล้วระดับหนึ่งแต่ที่แปลกใจมากกว่านั้นอีกก็คือเรื่องของพอเราไปถึงปุ๊บเขาจะยื่นเบ็ดมาให้เราแล้วแบบให้เราถ่ายรูปอะความรู้สึกเหมือนกับว่าคนที่มาตกปลาเนี่ยคือเขาต้องการเหมือนมาเป็น prop ให้กับเมืองของเขาอะแล้วพอนักท่องเที่ยวมาสนใจปุ๊บยื่นเบ็ดให้ถ่ายเฮ้ยอะไรวะ คือไม่ใช่แค่คนนี้คนเดียวนะตั้งแต่มา Istanbul วันแรกครั้งแรกแล้วอะก็เป็นแบบนี้นะแค่ไปด้อมๆมองๆแค่นี้เองเขายื่นเบ็ดให้ถ่ายเลย
ใครอยากถ่ายรูปคู่กับเบ็ดก็ไปยืนด้อมๆมองๆอ่ะเดี๋ยวได้ผล
รู้แล้วดูท่าทางเขารีบด้วยนะเราก็ไม่ได้ว่าจะไปทำความเดือดร้อนหรือไปรบกวนอะไรเขาไงแต่ว่าคือเขาแบบเต็มใจที่จะแบบมาถ่ายสิมาเร็วเร็วถ่ายถ่ายเร็วเร็วถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหมไปบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะไปแล้วนะแล้วก็ไปคืองงอะ คืองงนี่ไม่ใช่ว่างงว่าไม่ดีนะคืองงว่าทำไมเขาถึงใจดีจัง
อันนี้ใครมีแฟนเป็นชาวตุรกีก็ช่วยลองถามให้หน่อย
ช่วยบอกหน่อย
ว่าเรื่องตกปลาแล้วก็เรื่องของว่าทำไมคนตุรกีชอบชวนชาวต่างชาติถ่ายรูปชาวต่างชาติที่ว่านี้ทุกประเทศเลยหรือเปล่าหรือเฉพาะคนหน้าตรงข้ามอย่างคนเอเชียอย่างเดียว
เห็นตรงนี้อยู่ที่พื้นอยู่ทุกที่เลยไม่รู้มันคืออะไรโฆษณาหรือเปล่าหรือไม่ก็หาเสียงอะไรอย่างเงี้ย สถานีนี้มีเจ้าหน้าที่ด้วยเมื่อกี้มันขู่ด้วยเติมตังค์ยัง
โอ้ยไอ้พวกไข่เป้งอีกแล้ว
สะพานนั้นเหรอ มัวแต่คุยตกเรือเลยวิ่งไปจะทันกำลังจะขึ้นเรืออยู่แล้วอ่ะมันดันมาถามว่าไปไหน
ไปไหนเสร็จแล้วพอบอกปุ๊บอ๋ออนาวุธก็ไป
อ้าวหันไปมันไปแล้ว
มันไปแล้ว โอ๊ยมันรับทำไม
ถ้าไม่มาถามนะขึ้นไปแล้วอ่ะ
คนอื่นก็ตกเหมือนกันหมดคือแบบมาแบบเงียบมากคือปกติแล้วเนี่ยออกจากประตูไปเนี่ยก็คือไอ้ที่กั้นอะไรก็คือเปิดแล้วเรียบร้อยใช่ไหมไอ้นี่ที่กั้นยังปิดหมดเลยมีแต่ทางออกของคนที่ออกจากเรือ
ไม่ก็เราจะขึ้นแล้วถ้ามันจะมากั้นเราทำไม ลำนี้แหละที่มันออกไปแล้วถ้าคุณไม่กั้นฉันก็ทันแล้วอ่ะแต่เดี๋ยวนะเธอจะไปไหนเนี่ย
เดินตรงไปท่าเรืออานาวุธคอย
สรุปแล้วคือเราต้องเดินจากสถานีชื่อว่าอะไรเนี่ย
เดินจากเบเบกไปอานาวุธคอย
กี่กิโล
1.1 กิโลคือมันก็มองไงแต่อยู่ตรงนู้นเอง 10 minutes
อยู่ตรงนู้นเอง10 minute นั่งแท็กซี่ไปหรือยังไง
ถ้ามีมอเตอร์ไซค์รับจ้างคงนั่งขึ้นไปแล้วอ่ะ
ทำไมเราจะเที่ยวแบบชิลๆเดินจูงมือดูเรือสิโอ้ดูนกนางนวลสิไม่มีเลยทำไมมันจะต้องแบบว่า adventure ต้องแบบรีบร้อนตลอดเวลาเลย
ความจริงมันคงไม่มีหรอกมั้งสิ่งสวยงามทั้งนั้นเลยไง
ก็เห็นเขาเดินกันชิลไม่เห็นจะรีบร้อนอะไรแบบเราเลยแต่จริงๆเมื่อกี้เราก็ผิดเองด้วยแหละนั่งคุยกันเพลินไปหน่อย
แล้วก็บริเวณหันไปเห็นเลยเฮ้ยเรือมันมาแล้ว
แล้วเราก็วิ่งไป
วิ่งไปแล้วทีนี้ไปเจอที่โซ่กั้นเอ้าทำไมมึงกั้นทำไมเอาก็เลยวิ่งไปตรงที่
วิ่ง
คนกำลังเดินออกเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาขวางไว้คุณจะทำอะไรคุณจะทำอะไร
จะไปไหน
อาณาวุธคอยหันไปออกไปแล้วมาถามทำไม
ถ้าไม่ถามฉันก็ขึ้นทันแล้วเสียตังค์ฟรีด้วย เหมือนเต้าหู้ยี้เลยเนาะแต่ไม่ใช่นะเป็นพริกอะ spicy
Spicy, spicy.
ไงวะ
ไอ้พวกดองๆนั่นน่ะ
เอาเผ็ดเผ็ด ไม่รู้ดิ